ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูง สำหรับในเฟสแรกนะครับก็จะเป็นการก่อสร้างระหว่างกรุงเทพนครราชสีมาซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางนครราชสีมาในเฟสที่หนึ่งนะครับส่วนเฟสที่สองเนี่ยนะครับก็จะต่อจากนครราชสีมา ไปจนถึงหนองคาย ซึ่งสำหรับ เฟสที่หนึ่งนะครับในการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มจากสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับซึ่งเราจะเริ่มเห็นทางด้านซ้ายมือ เริ่มที่จะมีการ ก่อสร้างนะครับเริ่มเห็นความคืบหน้าในเรื่องของการหล่อตอหม้อ ซึ่งในจุดนี้นะครับช่วงนี้จะเป็นการก่อสร้างแบบตอหม้อยกระดับซึ่งนั่นหมายความว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับจะถูกสร้างขึ้นเป็นทางยกระดับซะส่วนมากนะครับ ซึ่งตลอดความยาวในเฟสที่หนึ่งนะครับจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเนี่ย มีระยะทางทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับก็จะแบ่งเป็นการก่อสร้างบนทางยกระดับแบบนี้ เป็นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีการก่อสร้างแบบระดับพื้นดิน หกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับและเศษนะครับก็คือบริเวณที่จะต้องก่อสร้างผ่านภูเขาทะลุภูเขานั่นหมายความว่าเป็นอุโมงค์เนี่ยประมาณหกกิโลเมตรเศษๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายแรกในประวัติศาสตร์ของระบบรางของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ผ่านจากสถานีเชียงรากน้อยมา ประมาณ สองถึงสาม กิโลเนี่ยเราจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับมีการ วาง ชุดของสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งความสูงของทางยกระดับณจุดนี้ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรเห็นจะได้นะครับจนถึงบริเวณที่เป็นพื้นที่จะต้องวางรางเนี่ยนะฮะ และช่วงนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงจะถูกยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะต้องข้ามสะพานนะฮะ เป็นสะพานโอเวอร์พาสนะครับ สำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็ ยังมีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งการหล่อตอหม้อสะพานทั้งการประกอบสะพานนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงและแนวเส้นทางรถไฟทางคู่เดิมเนี่ยนะครับ จะอยู่ในแนวเดียวกันซะส่วนใหญ่นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นเขตของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะเพื่อจะไม่ต้องไปทำการเวนคืนที่ดินนะครับจาก ชาวบ้านนะครับเพื่อให้ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับยกเว้น กรณีที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดโค้งนะครับเพราะว่ารัศมีโค้งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงและทางรถไฟปกติเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันนั่นเพราะว่า รถไฟปกติใช้ความเร็วได้ประมาณหนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับประเทศไทยก็วิ่งเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะต้องใช้ความเร็วตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะฮะจะต้องมีรัศมีโค้งที่กว้างนะครับดังนั้นนะครับก็จะมีบางช่วงนะฮะที่จะต้องเวนคืนนะครับกินพื้นที่ด้านในของโค้งเดิมของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยสามารถทำความเร็วได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลดความเร็วในขณะเข้าสู่ทางโค้งนะครับ ช่วงนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่การก่อสร้างเนี่ยก็ยังจะมีน้ำขังอยู่บ้างเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะฮะก็อาจจะทำให้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้าไปบ้างนะครับแต่ก็ เราจะเห็นว่าในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังเนี่ยการก่อสร้างก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีการประกอบแบบเพื่อทำการหล่อต่อหม้อสะพานและหลายจุดเนี่ยนะครับก็มีการทำเป็นช่องน้ำนะฮะให้น้ำผ่านในกรณีที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับผ่านบริเวณสถานีรถไฟคลองพุทรา นะครับแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับจะอยู่ทางด้านปีกซ้ายของเส้นทางรถไฟถ้าเรามุ่งหน้าออกจากกรุงเทพนะฮะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับรถไฟทางคู่สาย กรุงเทพนครราชสีมาเนี่ยในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับโครงการรถไฟทางคู่เนี่ยมันมีมานานแล้วนะฮะช่วงระหว่างรังสิตชุมทางบ้านภาชีเนี่ยนะครับก่อก่อสร้างมานานแล้วนะครับไปจนถึง นู่นเลยนะฮะชุมทางแก่งคอยมาบกระเบา นะฮะ เราจึงจะเห็นว่ามีทางรถไฟจริงๆก็ไม่ใช่ทางคู่นะฮะเพราะว่ามีถึงสามทางด้วยกันแต่ว่าการรถไฟเรียกว่าเป็นทางคู่ขนาดสามทางนะฮะ อันนี้เป็นทางขนาดหนึ่งเมตรนะครับที่เราวิ่งอยู่นะครับแต่ว่า เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับจะใช้เป็นขนาดความกว้างของรางแบบ Standard Gauge นะฮะหรือว่าสี่ฟุตแปดนิ้วถ้านับเป็น มิลลิเมตรก็ หนึ่งเมตร สี่ร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะฮะหรือว่าเมตรจุดสี่สามห้านั่นแหละนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ จะเริ่มเป็นป่านะครับเพราะว่ายังไม่มีการ ทำในเรื่องของการทำตอม่อสะพานนะครับแต่ว่าเริ่มมีการเคลียร์ลิงแล้วนะฮะเริ่มมีการเคลียร์พื้นที่นะครับมีการไถดินนะครับเพื่อทำทางให้รถงานวิ่งเข้ามาได้นะฮะ สำหรับเสาโทรเลขรถไฟเนี่ยก็ถูกย้ายไปนะครับให้ห่างออกไปนะฮะเพื่อว่าเป็นการสะดวกต่อการปฏิบัติงานของ รถก่อสร้างนะครับ ช่วงนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของบริเวณสถานีรถไฟ คลองพุทรานะครับ อ่าก็จะมีสถานีรถไฟเชียงรากน้อย สถานีรถไฟคลองพุทรานะครับแล้วก็จะยาวไปนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงนู่นเลยนะฮะแถวแถว สระบุรีแถวแถว แก่งคอยกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ใกล้จะเข้าสู่สถานีรถไฟ บางปะอินนะฮะ นี่นะครับ สะพานรถไฟที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นทางแบบ เป็นทางเสมอระดับนะฮะก็คือมีเครื่องกั้นนะครับแต่ว่าการจราจรการสัญจรเยอะนะครับทำให้ ก็มีการ ยกระดับขึ้นมาตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับไปอยู่ฝั่งขวาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ อ่านั่นก็เป็นเพราะว่ามีการเบี่ยงแนวเส้นทางนะครับ เบี่ยงแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับ ไปอยู่ทางด้านขวามือจะเห็นว่าหลายจุดมีการหล่อตอหม้อสะพานแล้วนะฮะ นะครับข้างหน้านี้ก็จะจะเห็นว่ามีการหล่อตอหม้อสะพานสูงขึ้นไปประมาณชุดนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณสิบห้าเมตรได้นะครับชุดนี้นะครับ ก็มีการหล่อตอหม้อสะพานขึ้นมา รองรับนะครับสำหรับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับก็ตัวตอหม้อเนี่ยจะถี่กว่า สำหรับตอหม้อสะพานของโครงการรถไฟทางคู่นะฮะ ก็เฉลี่ยประมาณถ้าดูจากสายตาระยะห่างเนี่ยประมาณ สามสิบ ถึงไม่เกิน สี่สิบ เมตรนะครับต่อหนึ่งตอหม้อนะฮะ ตอนนี้นะครับขบวนรถก็กำลังจะผ่านสถานีรถไฟ บางปะอินนะครับ และเดี๋ยวเรามาชม รถไฟความเร็วสูงนะครับในช่วงต่อจากสถานีบางปะอินนะครับไปจนถึง นู่นเลยนะครับสถานีรถไฟอยุธยานะครับสำหรับ คลิปแรกนะครับลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ